สวัสดีค่ะทุกคน เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่นายเอกกับไอ้กู้หานโจเดินออกไปคุยกัน ภาพก็ตัดเข้ามาในห้องที่พี่ใหญ่กับพระเอกยืนอยู่ด้วยกัน พี่ใหญ่เขาก็ถามพระเอกว่าพระเอกรู้อยู่แล้วใช่ไหม เรื่องที่นายเอกอยู่เบื้องหลังบริษัทวินเซนพระเอกก็บอกค่ะว่าเขาสองคนมั่นกันแล้วนะ
แลกแหวนกันสวมขนาดนั้น มีเหรอครับที่ผมจะไม่รู้เรื่องของซูซู ผมกับเขาน่ะ คือคนที่รู้ใจกันที่สุดในโลกนะครับ
พอพี่ใหญ่ได้ยินแบบนั้นก็ขมวดคิ้วเลย เขาไม่รู้เลยจริงๆว่าแต่ก่อนเขามองเผยซู่เย่เป็นคนที่ perfect แสนดีอ่อนโยนไปได้ยังไง
คนคนนี้ไม่คู่ควรกับซูซูเลย
ทั้งเจ้าเล่ห์แล้วก็ร้ายกาจ
ฉันไม่ควรปล่อยให้เขาอยู่เคียงข้างซูซู
แล้วพี่ใหญ่ก็เลยพูดออกมา
ฉันไม่รู้หรอกนะว่านายมีจุดประสงค์อะไรที่เข้าหาซูซูแบบนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่นายกล้าทรยศเขา ฉันจะทำทุกวิถีทางให้นายจากไปจากซูซูเอง
พอพระเอกได้ยินเขาก็ถามค่ะ
คุณมีสิทธิ์อะไรมายุ่งเรื่องซูซูกับผม ก็แค่พี่ชายที่ไม่ถูกยอมรับ กล้าดียังไงมาข่มขู่คู่หมั้นของเขา
เขาก็บอกนะคะว่าเขาสายเลือดเดียวกันกับซูซู ยังไงเลือดก็ต้องข้นกว่าน้ำ มันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้
ส่วนนายมันก็แค่คนนอก
พอพระเอกได้ยินตอนนี้ก็เหมือนโมโหจัดเลยนะคะ เขาก็ยิ้มออกมา
งั้นเรามาดูกันเถอะครับ ว่าซูซูเขาจะอยู่ฝั่งพี่ชายที่มีสายเลือดเดียวกัน หรืออยู่ฝั่งคู่หมั้นอย่างผมกันแน่
ภาพก็ตัดมาที่นายเอกกับกู้หานโจ ตอนนี้นายเอกเขาก็ไม่วางใจเลย เขาก็เลยบอกให้ไอ้กู้หานรีบพูดมาได้แล้ว ว่ามีอะไรจะคุยกันแน่ กู้หานโจมันก็เลยเข้ามาพูดกับนายเอก มันก็ถามค่ะว่าทำไมนายเอกถึงเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังบริษัทวินเซน
นายถูกเขาข่มขู่ ก็เลยต้องบอกว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังบริษัทวินเซนใช่ไหม
นายเอกก็งงค่ะว่าไอ้กู้หานมันพูดอะไรอีกแล้วเนี่ย คุณกู้ ทุกอย่างมันชัดเจนแล้ว ทำไมคุณถึงชอบหลอกตัวเองอยู่อย่างเงี้ย บริษัทวินเซนเป็นบริษัทที่ผมจดทะเบียนเมื่อไม่กี่ปีก่อน และกว่าที่ผมจะมาถึงจุดนี้ได้ ผมต้องใช้ความพยายาม แล้วก็ทำงานหนักมาก คุณจะปฏิเสธความสามารถของผมเพราะว่าคุณไม่เชื่อเนี่ยนะ ไอ้กู้หานโจพอได้ยินแบบนั้น มันก็รู้เลยว่าตั้งแต่ที่นายเอกทำงานอยู่กับมัน นายเอกก็ปกปิดความลับเรื่องนี้มาตลอด มันก็รีบเข้าไปประชิดตัวนายเอกพร้อมกับจับมือนายเอกไว้
ซูอี้เฉิน นายหลอกฉันตั้งแต่แรกสินะ ทำไมนายถึงต้องปิดบังเรื่องนี้กับฉันด้วย
นายเอกก็รีบสะบัดออกเลย แล้วก็ตอบกลับไปว่าเขาไม่มีความจำเป็นที่ต้องบอกนะ อีกอย่างคุณคิดเหรอครับว่าคนฉลาดเขาจะยอมบอกทุกอย่างให้คนอื่นรู้น่ะ ไอ้กู้หานมันก็โมโหมากเลย เพราะว่านายเอกแอบสร้างบริษัท แล้วก็ยังสวมเขาให้มันอีก นายเอกก็บอกค่ะว่าเขาไม่เข้าใจเลยจริงๆ เราก็ทำสัญญากันแล้วนี่ครับ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ผมต้องแสดงละครเป็นตัวแทนนี่ ชีวิตของผมไม่จำเป็นต้องรายงานอะไรให้คุณรู้ทุกอย่าง ไอ้กู้หานมันก็เข้าไปจับไหล่นายเอก แล้วก็ถามว่า2 ปีที่ผ่านมา
ฉันให้เงินนายไปตั้งเท่าไหร่ แล้วเงินพวกนั้นมันไปอยู่ที่ไหน
นายเอกก็บอกค่ะว่ามันก็เป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้ว เงินพวกนั้นก็เอามาสร้างธุรกิจผมไง เราต่างทำหน้าที่ของกันและกัน ไม่มีใครหลอกใครนะครับ เงินนั่นผมก็ได้มาจากการทำงานของผมเอง จะใช้ยังไง มันก็สิทธิ์ของผม ผมทำงานดูแลคุณ และเป็นผู้ช่วยของคุณ แถมยังต้องทนคำด่าสารพัดจากคนรอบตัวคุณอีก ผมคิดว่าค่าจ้างเท่านั้นมันก็สมควรแล้วนะคะ ผมไม่คิดว่าผมติดค้างอะไรคุณเลย นายเอกก็คิดในใจนะคะ ว่าไอ้กู้หานนี่มันจะขอเงินคืนเหรอเนี่ยทำไมขี้เหนียวขนาดนั้น เงินนั้นฉันก็หามาเองอย่างยากลำบาก ไม่มีทางคืนให้เขาแน่ พอไอ้กู้หานได้ยินทุกอย่างจากปากนายเอก มันก็โมโหหนักกว่าเดิมอีกค่ะ เพราะมันรู้สึกว่ามันถูกหลอกมาตั้งนานแล้ว ที่แท้นกที่มันเลี้ยงไว้ในกรงก็เป็นเจ้าของบริษัทวินเซินที่มันอยากร่วมงานมาโดยตลอด มันก็เข้ามากระชากคอเสื้อนายเอกพร้อมกับตะโกนถามออกมา
มั่นกับซูซูจากนั้นก็อยู่เบื้องหลังอินเซินซูอี้เฉินนายจะปิดบังอะไรฉันอีกล่ะที่ทำทั้งหมดนี้ก็เพื่อเอาคืนฉันใช่ไหมล่ะนายกล้ามากเลยนะเล่นตัวเก่งจริงเลยเรียกร้องความสนใจจากฉันพอหรือยังล่ะตอนแรกฉันคิดว่าหลังจากงานประมูลฉันจะกลับไปหานายฉันจะไปบอกนายว่าให้นายกลับไปอยู่ที่บ้านตระกูลกู้กับฉันแต่ในเมื่อนายมาที่นี่แล้วงั้นฉันจะพูดตอนนี้เลยละกันซูอี้เฉินคนที่ฉันชอบก็คือนาย
นายเอกเราก็งงมากเลยนะคะ เพราะสีหน้าไอ้กู้หานตอนนี้มันเหมือนกับคนหมดอะไรตายอยากแล้วก็ตามง้อเมียเลย
ฉันคิดเรื่องนี้มานานแล้วจริงๆคนที่ฉันชอบก็คือนายฉันรู้สึกตัวช้าไปถึงได้เสียนายไปแบบนี้ซูซูนายกลับไปอยู่ที่บ้านตระกูลกู้กับฉันเถอะนะ
นายเอกเขาก็ถามออกไปค่ะ ว่ารู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังพูดอะไรอยู่ สัญญาระหว่างเรามันจบไปตั้งนานแล้ว หมายความว่าเราไม่เกี่ยวข้องอะไรกันแล้วนะครับ ไอ้กู้หานมันก็พูดออกมาด้วยสีหน้าที่เศร้ามากๆ
ซูซูนายรักฉันไม่ใช่หรอ นายเคยบอกว่านายรักฉันและจะรักตลอดไปนี่
คุณกู้ นี่คุณเชื่อจริงๆหรอครับ คำพูดพวกนั้นมันก็แค่ปลอบใจคุณเอง เพราะคุณคือเจ้านายของผม ผมก็เลยแสดงออกไปแบบนั้นเพื่อที่จะให้คุณชอบไงครับ ตอนนี้สัญญาระหว่างเรามันก็จบแล้ว นั่นหมายความว่าบทบาทของผมก็ได้จบลงแล้วเหมือนกัน ผมไม่เคยรักคุณเลย คุณเข้าใจหรือยัง ไอ้กู้หานโจมันก็ยังไม่เชื่อสิ่งที่มันได้ยิน มันก็คิดว่านั่นเป็นไปไม่ได้ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาซูซูก็ดูเหมือนว่ารักมันมาก
ซูซู นายโกหกฉันอีกแล้วนะ
นายเอกก็ปฏิเสธเลยว่าเขาไม่ได้โกหกนะ
ไม่ นายโกหกฉัน นายแค่ยังไม่หายโกรธที่ฉันทิ้งนายตอนนั้นใช่ไหม ซูซู ฉันรู้ว่านายกำลังเล่นตัวอยู่ เมื่อก่อนนะฉันไม่ดีเอง ฉันยอมรับแล้วก็ขอโทษ ตอนนี้นายให้อภัยฉันได้หรือยังล่ะ
ไอ้กูหานก็ยังไม่เข้าใจอีกนะคะ มันก็คิดเข้าข้างตัวเองอยู่นั่นแหละ นายเอกก็หมดความอดทนแล้ว เขาก็พูดออกไปว่าเรื่องเมื่อก่อนไม่มีผลอะไรต่อเขาแล้ว เขาไม่ได้สนใจเลย ผมบอกชัดเจนแล้วนะครับ สัญญาระหว่างเรามันได้จบลงแล้ว เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน ไอ้กูหานก็ยังไม่ยอม มันก็เกลี้ยกล่อมซูซูว่าให้มันทำยังไงก็ได้ ขอแค่ซูซูยอมกลับไปกับมัน
ซูซู ขอแค่นายยังรักฉัน ขอแค่นายกลับมาหาฉัน ระหว่างเรามันก็ยังไม่จบหรอกนะ
ตอนนี้นายเอกก็ไม่รู้จะคุยอะไรแล้ว เขาก็เลยบอกไปว่าหมดเวลาแล้ว คุณใช้เวลาพูดเรื่องไร้สาระที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ดังนั้นเราไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วครับ แล้วนายเอกก็เดินสะบัดหน้าออกไป ไอ้กู้หานโจก็เรียกไว้ เพราะว่ามันยังคุยไม่จบเลย แต่นายเอกก็หันหน้ากลับมา
คุณกู้ อย่าตามผมมาอีก
แล้วนายเอกก็เดินจากไปเลย ตอนนี้นายเอกเขาก็เปิดประตูเข้าไปในห้อง แต่สิ่งที่เขาเห็นก็คือพี่ใหญ่ถือแก้วน้ำพร้อมกับร่างกายสู้ๆที่เปียกโชกไปทั้งตัว พอนายเอกเห็นแบบนั้นเขาก็ใจเจ็บเลยนะคะ เพราะเขาไม่อยู่แค่แป๊บเดียว เรื่องที่เขากังวลมันก็เกิดขึ้นซะแล้ว
คุณลู่
นี่คุณทำอะไรครับ ตอนนั้นพี่ใหญ่ก็ตกใจเลย เขาก็กำลังว่าพระเอกอยู่เลย ว่าคิดจะเล่นกลอะไรอีกเนี่ย เหมือนว่าพี่ใหญ่เราจะไม่ได้เป็นคนทำ พอนายเอกเข้ามาพระเอกเขาก็รีบเข้าไปอ้อนเลยค่ะ
พี่ครับ ผมขอโทษ ผมไม่ควรพูดเรื่องเราต่อหน้าคุณลู่เลย แต่ว่าคุณลู่เขาดุมากเลย เขาบอกว่าเขาเป็นพี่ชายที่มีสายเลือดเดียวกับพี่ ส่วนผมมันเป็นแค่คนนอก ผมไม่ได้อยากมีเรื่องเลยนะครับ แต่เขาคิดจะแยกเราออกจากกัน พี่ ผมรักพี่มาก ผมไม่อยากถูกแยกกับพี่เลย ผมขอโทษนะครับ ผมไม่ควรเถียงกับคุณลู่เลย เพราะยังไงเขาก็คือพี่ชายของพี่ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าผมใจร้อนเกินไป คุณลู่ก็คงไม่เอาชาร้อนๆมาสาดใส่ผมหรอกครับ
หลังจากที่พระเอกพูดจบ พี่ใหญ่ก็รีบปฏิเสธทันทีเลย ว่าชานี้มันไม่ได้ร้อนเลยสักนิด อีกอย่างเขาไม่ได้เป็นคนสาด
นายต่างหากที่เป็นคนสาดใส่ตัวเอง
พอนายเอกได้ยินเขาก็ทนฟังไม่ไหวค่ะ จนเข้าไปตบหน้าพี่ใหญ่เลย
ลู่หมิงเฟิง กล้าดียังไงมารังแกคนของฉัน
พี่ใหญ่ก็หน้าช้ำไปหมดเลยนะคะ นายเอกก็เข้าไปดึงเนคไทพี่
ไม่ว่าคุณคิดจะจัดการฉันยังไง ฉันก็ยินดีต้อนรับเสมอ แต่ถ้าคุณคิดจะลงมือกับสู้สู้คิดจะทำให้เขาไปจากฉัน ก็อย่าหาว่าฉันไม่เตือนก็แล้วกัน สู้สู้เขาคือคู่หมั้นที่ฉันรัก คือคนที่ฉันแคร์มากที่สุด คือสามีในอนาคตของฉัน คุณทำร้ายเขาก็เหมือนคุณทำร้ายฉัน ถ้าเกิดมีความแค้นอะไรก็มาเคลียร์กับฉันแทนเถอะ
พอพี่ใหญ่ได้ยินแบบนั้นก็หน้าซีดเลยนะคะ พอตอนนี้น้องชายแท้ๆของเขากำลังข่มขู่พี่ชายตัวเอง เพราะว่าคนอื่นล่ะ พี่ใหญ่เขาก็บอกซูซูไป ว่าเขาอ่ะไม่มีวันทำร้ายซูซูแน่ แต่ว่าเขาอ่ะไม่เชื่อใจเผยสู้เย่เลย
คำพูดของเขามันไม่น่าเชื่อถือ นายอย่าไปฟังเขามากเข้าใจไหม ที่ฉันเข้าไปคุยกับเขาก็เป็นเพราะว่าฉันเป็นห่วงนาย กลัวว่าเขาจะทำร้ายนาย
ซูซูเขาก็บอกค่ะว่าเขาไม่ต้องการ ฉันเป็นคนที่รู้จักเขามากกว่าใคร และไม่มีใครรู้จักซูซูไปมากกว่าฉัน ผมไม่เหมือนคุณชายลู่หรอกนะครับ ที่เอาใจน้องชายบุญธรรมตัวเอง จนปล่อยให้เขากลั่นแกล้งคนอื่น ครอบครัวมันพังทลายลงก็เพราะคุณนั่นแหละ แล้วซูซูก็หันไปหาพระเอกพร้อมกับถอดเสื้อเขาไปคลุมให้พระเอก เพราะว่าตอนนี้เสื้อพระเอกเปียกหมดเลยค่ะ ตอนที่นายเอกมาดูแลพระเอก พระเอกเขาก็มองหน้าพี่ใหญ่ พร้อมกับแสดงสีหน้าที่พอใจมากๆ พอพี่ใหญ่เห็นแบบนั้นเขาก็คิดในใจเลย ว่าเผยสู้เย่เป็นคนที่อันตรายมาก พี่ใหญ่ก็เลยพูดกับนายเอกอีกครั้ง
ซูซู ไม่ว่านายจะเชื่อฉันหรือไม่ แต่ฉันไม่ได้เป็นคนทำชาหกใส่เขา เขาจงใจทำให้ฉันโกรธ แล้วเขาก็สาดใส่ตัวเอง
นายเอกเขาก็บอกค่ะ ว่าหลักฐานมันคาตาอยู่แล้ว พอพี่ใหญ่ได้ยินเขาก็ถามออกมาเลย
นี่นายชอบเขามากขนาดนั้นเลยเหรอ นายชอบอะไรในตัวเขากัน นายเป็นคนที่อ่อนโยนและใจดี นายเหมาะสมกับคนที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่คนที่หน้าซื่อใจคดแล้วก็สวมหน้ากากแบบนี้
นายเอกได้ยินแบบนั้นเขาก็ถามออกไปเลย ว่าแล้วมันเป็นธุระอะไรของคุณเหรอครับ ตอนนี้พระเอกเขาก็มองไปที่หน้านายเอก เขาก็อยากรู้เหตุผลเหมือนกันว่าทำไมซูซูถึงชอบเขา ตอนนี้พระเอกเขาก็จับมือนายเอกไว้ พร้อมกับคิดในใจว่าหลังจากที่เขาได้มีความสุขกับซูซูแบบนี้ เขาก็เห็นแก่ตัวมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่อยากให้ซูซูมีญาติ ไม่อยากให้เขาคุยกับใคร
ฉันไม่อยากให้เขาไปพัวพันกับคนอื่น ฉันต้องการให้ซูซูอยู่ในห้องแค่กับฉันสองคน
พอพระเอกคิดแบบนั้นเขาก็รีบส่ายหน้าเลยค่ะ เพราะว่านั่นมันเป็นไปไม่ได้ เขาจะมาขังซูซูไว้แบบนั้นไม่ได้ พระเอกเขาก็จับมือซูซู แล้วก็ชวนซูซูกลับ ในตอนที่พวกเขาจะลุกออกไป ไอ้กู้หานโจก็เข้ามาพอดี ตอนนี้นายเอกกับพระเอกก็มองหน้ากัน พอยิ้มหวานหยาดเยิ้มให้กันนะคะ พอไอ้กู้หานโจเห็นแบบนั้นมันก็โกรธขึ้นมาเลย พอทั้งสองคนมีใบหน้าที่คล้ายกัน แถมยังมีรอยยิ้มที่คล้ายกันอีกต่างหาก
ตอนนี้ดูเหมือนว่าเผยซู่เย่กำลังเลียนแบบการกระทำของซูซูไปทั้งหมด
นายเอกเขาก็จับมือพระเอกพร้อมกับเดินออกไป ตอนนี้กู้หานโจกับลู่หมิงเฟิงก็อยู่ด้วยกัน ไอ้กู้หานก็เลยพูดขึ้นมาว่าตอนที่ถูกน้องชายตีมันเป็นยังไงล่ะ แต่พี่ใหญ่ก็บอกนะคะว่าไม่ต้องห่วงคนอื่นหรอก เอาเวลาไปห่วงตัวเองดีกว่า แล้วพี่ใหญ่ก็จะเดินออกไป แต่จู่ๆไอ้กู้หานก็พูดขึ้นมา
นายสนใจมาร่วมมือกันไหมล่ะ
พอพี่ใหญ่ได้ยินแบบนั้นก็ถามออกมาว่าสมองมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย ไอ้กู้หานก็บอกค่ะว่ามันไม่ได้ล้อเล่น
คุณลู่ คุณเกลียดเผยสู้เย่ใช่ไหม ฉันก็เกลียดเขาเหมือนกัน ถ้างั้นเราก็ร่วมมือกันจัดการเขาได้นี่
พอพี่ใหญ่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ถามขึ้นมาเพื่อความแน่ใจ
คุณไม่ชอบเผยสู้เย่เหรอ
ไอ้กู้หานก็บอกค่ะว่ามันไม่ชอบ เผยสู้เย่ทำตัวเป็นเจ้าของซูซูมาก
แล้วอีกอย่างมันก็เกลี้ยกล่อมซูซูไม่ให้ซูซูกลับบ้านแน่ ถ้าเกิดว่าเผยสู้เย่ถูกกำจัดออกไป สมการนี้มันก็ลงตัวพอดี
ตอนนี้พี่ใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดกำจัดซูซูออกไปซูซูก็ต้องเกลียดเขามากขึ้นแน่ พี่ใหญ่เขาก็ไม่ค่อยอยากทำวิธีนี้ เขาก็เลยบอกไอ้กู้หานว่าอยากทำอะไรก็ทำ ไอ้กู้หานก็บอกค่ะว่ายังไงมันก็จะรอคำตอบนะ
ไม่ช้าไม่เร็ว ยังไงนายก็ต้องตอบรับกลับมาแน่
พี่ใหญ่ก็บอกว่าถ้าจะจัดการกับเผยสู้เย่ก็ทำไป แต่ถ้าเกิดจะจัดการซูซูเขาไม่ยอมปล่อยไปแน่ ไอ้กู้หานโจมันก็บอกค่ะว่าตอนนี้เผยสู้เย่ค่อนข้างอ่อนไหว
มันก็เป็นเหมือนระเบิดเวลานั่นแหละ ฉันรู้นะว่านายไม่ต้องการให้ซูซูอยู่กับเผยซูเย่
พี่ใหญ่เขาก็คิดแบบนั้นจริงๆ เพราะว่าเขาไม่สามารถตรวจสอบวัยเด็กของเผยสู้เย่ได้เลย สิ่งต่างๆรอบตัวเขาไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่ ก็ไม่เคยมีข่าวคราวอะไรหลุดออกมาเลย นอกจากนี้เผยสู้เย่ยังทำให้ผู้คนที่อยู่รอบตัวอึดอัดไปหมด ไอ้กู้หานโจก็บอกค่ะ ว่ามันเห็นด้วยมากๆเลย แล้วมันจะรอคำตอบนะ
น่าจะรู้นะว่าฉันอยากได้ยินคำว่าอะไร
แล้วมันก็เดินออกจากห้องไป